70 99 บาท
99
คุณผู้ชมดูสิ แน่นมากอะ่ะ ขูดแบบว่ามันเป็น homemade อะนะคะ มาอยู่บริเวณหน้าอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนค่ะ คนจันทร์จะเรียกว่าหลังวัดนะคะ วันนี้พาคุณมาริมรสชาติความอร่อยของอาหารว่างนะคะ หรือว่าเป็นอาหารแบบทานกันเป็นหมู่คณะได้เลย นี่คือพิซซ่าหลังวัดค่ะ ร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งที่เป็นพิซซ่าสไตล์ homemade รสชาติเนี่ยโอ้โห ไม่แพ้แบบว่าร้านต้นตำรับเลยทีเดียวนะคะ พิซซ่า homemade มีลักษณะพิเศษอย่างไรนะคะ และลักษณะแบบว่าทำอยู่ในบ้านเลยแหละ แล้วก็เป็นบรรยากาศบ้านจริง ๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สวัสดีพี่มายุรีนะคะ นี่กำลังทำพิซซ่าอยู่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะพิซซ่าหลังวัด ขายมากี่ปีแล้วคะพี่มายุรี
6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้วนะคะ รสชาติความอร่อยที่ทุกคนติดใจเนี่ย อยู่ที่ไหนของพิซซ่าพี่มะคะ
ก็แป้งส่วนหนึ่งแล้วก็รสชาติที่เราไม่เหมือนใคร
ที่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ที่พี่มะทำคือหน้าอะไรคะ
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะคะ โอ้โห มีอะไรบ้างคะในซีฟู้ดพี่มะขา
ก็มีปูอัดชิกุวะแล้วก็กุ้ง
ค่ะ
สับปะรดพริกหวาน
โอ้โหเป็นแบบสไตล์ homemade เลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงพี่มะถึงมาขายพิซซ่า
<chuckles> มันยาวอะ
<laughs> แบบว่าเป็นคนที่ชอบทำอาหารแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่เข้าครัว <chuckles>
โอ้นี่พี่ม้ากำลังทำอะไรเราอยู่ดูเนี่ย ดูสิ นี่คือ
ชีสค่ะ
ชีสนะคะ เอาพิเศษชีสเลยทีเดียวนะคะ
เอา พิเศษใช่ไหมคะ
พิเศษชีสเลยค่ะว้าว
ค่ะค่ะ
จะได้แบบว่าเหนียวเหนียวนะคะ
ค่ะ
น่าทานมากเลย อันนี้แบ่งได้กี่ชิ้นคะ
6ค่ะ
6 ชิ้น
ไซส์กลางค่ะ
อันนี้ไซส์กลางอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะพี่ม้า
ถ้าซีฟู้ด79
79เพิ่มชีสอีก
20 บาทค่ะ
20ก็เป็น70 99 บาท
99
คุณผู้ชมดูสิ แน่นมากอะ่ะ ขูดแบบว่ามันเป็น homemade อะนะคะ กับรสชาติแบบนี้ นอกจากพิซซ่าแล้วพี่ม้าขายอะไรอีกไหมคะ
ก็ไม่มีอะค่ะ <chuckles>
ไม่มีเลยพิซซ่าอย่างเดียวเลยเริ่มต้นกับ
ค่ะ แต่ถ้าเปิดเทอมคุณป้าเขาจะขายขนมให้เด็กอะ
ค่ะ อ๋อ มีขนมให้เด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นกับราคาเท่าไหร่กับพิซซ่า ถ้าเกิดยังไม่ทานในราคา 79 บาท 99 บาทแบบนี้
อ๋อมี 49 บาท
49 บาทคือเริ่มต้นไซส์เล็กนะคะ
ไซส์เล็กค่ะ ค่ะค่ะ
ไซส์เล็กได้กี่ชิ้นคะ
แบ่งได้4ค่ะ
4 ชิ้นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ม้าจะอบให้เราดู
อันนี้ อาจจะอบไว้นะคะ
นะคะ ดูสิ คุณผู้ชมแบบ homemade จริงๆอ่ะ แล้วมันก็ดูน่ารักนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็มีไส้ที่น่าสนใจ แนะนำไส้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ มีไส้อะไรบ้าง เอ๊ะมีหน้าอะไรบ้าง
เนี่ยค่ะมี Baby Face Hawaiian Smoky Bacon Pork Palate Chicken Duo Sausage Island
ค่ะ ค่ะ
Mix Special Seafood Cocktail แล้วก็หน้าพิเศษเลือกได้4อย่าง
อ๋อ ถ้าไม่ชอบอย่างที่เป็นมีทางร้านมี
ถ้าเราจัดให้ไม่ชอบก็เลือกเองได้ค่ะ
เลือกเองได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขนาดเล็ก 40 49 บาทใช่ไหมคะขนาดกลางล่ะคะ
49 ค่ะ 69
และขนาดใหญ่
139
อัน
แต่ทีนี้ว่ามันก็แล้วแต่หน้าอีกถ้าขนาดเล็กหน้าธรรมดาก็49หน้าพิเศษก็59
ค่ะ อืม อ๋อ อันนี้คุยกันได้นะคะ พี่ม้าบอกจะเอาแบบไหนยังไงเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าที่มาเนี่ยรสชาติความชอบเนี่ยแตกต่างกัน การตอบรับของลูกค้าพี่ม้าเนี่ยมาจากที่ไหนบ้าง
ก็ทั่วไปเลยค่ะส่วนมากจะเป็นปาก
ทั่วไปเลย
ปากต่อปากนะคะ
ปากต่อปากเนาะบอกกันอย่างหนูไงได้รับมาแบบปากต่อปากบอกว่าเออมันอร่อย
ใช่ใช่คื อเราก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์มาก
ค่ะ
นี่เขาทานแล้วอร่อยเขาก็บอกต่อแล้วก็มากันค่ะ
ค่ะ รสชาติความเป็นเอกลักษณ์นะคะที่พี่มะคัดสรรวัตถุดิบแหละอันดับแรก
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็เรื่องราวของซอสเนาะ
อีก ค่ะแป้งด้วยค่ะ
แป้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ความสะอาดนี่ก็สำคัญนะคะ
แป้งก็สำคัญค่ะ
ในทุกๆวัน คุณป้านมาดูในที่อบดีกว่า มันน่าทานมากเลยอะ
ค่ะ
ระยะเวลาอบแป๊บเดียวใกล้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณ5 นาที
นี่ 5 นาทีเองคุณผู้ชม พิซซ่าของเราก็จะได้รับแบบชีสเยิ้มๆนะคะ วันนี้แป๊กลองทานเป็นซีฟู้ดค็อกเทลขนาดกลางนะคะ อันนี้แล้วก็เพิ่มชีสอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้นเอง ทานได้ 6 คน 4 คนเนาะ4 คน 6 คนได้นะคะ
6 ค่ะ
อร่อยจริงๆ แล้วก็ความเข้มข้นด้วย ใครที่ชอบทานเป็นแนวผักรวมก็มีโรยหน้าผักด้วยใช่ไหมคะพี่มะขา
มีค่ะ
ผักมีผักอะไรบ้างคะ
มีข้าวโพด เม็ดถั่วลันเตาแล้วก็แครอทค่ะ
ค่ะ แครอทด้วยนะคะ ก็ผสมผสานใส่เข้าไปให้คุณได้เด็กๆกันเนาะได้รับประโยชน์จากเนื้อค่ะ
มีบางคนเขาไม่ชอบทานเนื้อสัตว์เขาก็ถามมีหน้าเจไหมเราก็ทำให้ได้ก็จะมีผักรวมมีสับปะรดพริกหวาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อผักรวมสับปะรดแล้วก็พริกหวานด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็รสชาติอร่อยเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
เริ่มตั้งแต่กี่โมงนะ
10 โมง
จนถึง
6 โมงค่ะ
6 โมงเย็นนี่ก็ใกล้แล้วใช่ไหมคะพี่ม้าขา
ได้แล้วค่ะ
นี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ พิซซ่าหน้าซีฟู้ดเดี๋ยวเราจะมาดูว่าความยืดความเหนียวของชีสเนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะคะ Baby Face นี่น่ารักมากเลยชื่อ <laughs> แล้วทานแล้วจะเป็นแบบหน้า
ตั้งเองค่ะ
Baby Face ด้วยหรือเปล่าปูอัดไส้กรอกนี่เป็นอาหารโปรดของเด็กๆ
เด็กชอบมาก
ใช่ไหมคะ
คือเริ่มต้นน่ะก็คือมันมีเด็กเด็กเขาสั่งแล้วคนเนี้ยจะสั่งประจำเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเด็กชอบแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
<laughs> ก็เลยเอาอันนั้น
อ๋อ มันเลยเป็น Baby Face อะน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ smoky bacon นี่ก็คือเป็นไส้กรอกใช่ไหมคะ
ค่ะไส้กรอกเบคอน
ไส้กรอกเบคอนด้วย pork palate น่ารักอะ pork palate เป็น
หมู
แฮม
แฮมกะเบคอน
อ๋อ แฮมกับเบคอนนะคะ
ค่ะ
pork palate chicken duo นะคะ sausage island นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าเวลาพี่ม้าเอาออกนี่เป็นยังไง พี่ม้าช้าๆนะคะ ช่างภาพเราจะได้ ดูสิคุณผู้ชมเนี่ย 99 บาทอ่ะ มันน่าทานนะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์การตัดแบบว่า นี่ จุ๊บๆเลย นะคะ สายตาแบบว่า แม่นมาก <laughs> นี่ค่ะ หอมมากคุณผู้ชม หอมชีสคุณภาพนะคะ ที่พี่มะเลือก เป็นพิซซ่าโฮมเมดสไตล์บ้านๆอ่ะ แต่ราคาไม่เกิน100 บาทเนาะสำหรับนี่ค่ะ 99 บาทแค่นั้นเอง พี่มะยกให้หนูดูสักชิ้นหนึ่งสิคะ ความยืดของชีสเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเห็นไหมทุกชีสทุกอันนี้ไม่มีติดอยู่ที่พี่มะโรยอันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ
อ๋อโรยด้วยออริกาโน่
ออริกาโน่ค่ะเครื่องหอมค่ะ
ให้หอมนะคะนี่แน่น่าทานมากเลย
ค่ะ
นี่พี่มะยกดูเนาะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม มันน่าทานมาก ดูสิคะมันยืดเลยนี่ค่ะ สั่งเลยมาเลยมา <laughs> มาสั่งกันนะคะ กับพิซซ่าที่แสนอร่อยนะคะออเดอร์นี่โอ้โห แน่นอนเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสั่งได้ง่าย ๆ เลยผ่านกับพิซซ่าหลังวัด แล้วก็ความอร่อยที่พี่มะนี่มอบให้หิวแล้วค่ะ แล้วก็ทานกับซอสอีกใช่ไหมคะพี่มะขาแล้วแต่ชอบ
เป็นซอส
เนาะ
เอา
เป็นซอสอะไรคะพริกกับมะเขือเทศ
ซอสพริกไหมคะ เป็น ค่ะ
โอเคนี่ โอเค พี่ม้าฝากพิซซ่าหลังวัดให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ เชิญชวนหน่อย <laughs> ค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร <chuckles>
<laughs> อร่อยนะ
ค่ะ
รสชาติดีราคานี้เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่แพงนะคะ ขอบคุณลูกค้านิดนึง
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณลูกค้า
<laughs> ขอบคุณน้องด้วย
ขอบคุณพี่มะด้วยค่ะ
ค่ะ